สวัสดีด้วยกันนะฮะ อยู่กับผม XZEEN TV นะฮะ วันนี้ผมก็มาสอนการทำให้เล่นเกม Free Fire ได้ลื่นๆนะฮะ ด้วยการปรับแต่งอะไรหลายๆอย่างเนาะ ให้เราเล่นไม่ติดขัดนั่นเองนะฮะ ว่าจะมีทริคอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปกันเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะไปเร็วๆกันนะฮะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเล่นแล้วแบบมันยังลื่นไม่พอนะฮะ มันยังกระตุกอยู่ใช่ไหม เราต้องหาปรับอะไรที่มันเข้ากับคอมของเราด้วยนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่คอมระดับแรกแล้วก็ระดับกลางถึงระดับสูงเลยนะฮะ ในทริคครั้งนี้นะครับผมให้เล่น Free Fire ได้ลื่นๆเนาะ มาฮะ เริ่มกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะฮะ ให้เข้าไปที่ช่องว่างขยายนะครับ พิมพ์ว่า game mode นะฮะ นี่ฮะ เพียงแค่เกมก็ขึ้นแล้วนะ <laughs> game mode เนี่ย เข้าไปเลยครับ ให้ดูที่ตรงนี้นะฮะ game mode ให้เราเปิด on ไว้นะฮะ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ ขั้นตอนที่2 มาที่ game bar นะฮะ ถ้าใครเปิดอยู่ให้ปิดนะฮะ ตรงนี้ให้ติ๊กออกนะ ไม่มีอะไรละ ไปที่ Capture นะฮะ อันนี้ให้เรา off ไว้นะฮะ ไปที่ game mode นะฮะ อันเดิมไปแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม แล้วก็ตรงนี้ฮะ Graphic Setting ตรงนี้ปิดไว้นะฮะ FPS จะลื่นกว่านะฮะ ตรงนี้เราใส่ไฟล์เกม BlueStacks เข้าไปนะฮะ ไม่ว่าจะเล่น BlueStacks 4 หรือ BlueStacks 5 ก็ไปที่ Drive C Program Files เข้าไปที่ไฟล์ของ BlueStacks นะฮะ เลือก HD Player นะฮะ ผมเลือกไปแล้วเนาะ แล้วกด Option High Performance นะ ให้การ์ดจอช่วยนะฮะ เสร็จแล้วครับขั้นตอนแรกนะฮะ ขั้นตอนที่2 ให้เราไปเช็คดู CPU ของเรา ว่า CPU ของเราทำงานกี่คอนะฮะ ให้พิมพ์ไปว่า msconfig ขึ้นแล้วฮะ System Configuration นะฮะ คลิกเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่า boot นะฮะ คลิกที่ Advanced Option นะฮะ ถ้าตรงเนี้ย ให้ติ๊ก number ก่อนนะฮะ ติ๊กเสร็จแล้วให้เราดู ว่าของเรามากี่ core มากี่ thread ครบไหมฮะ พอเราดูเสร็จแล้วให้เราติ๊กออกไปเลยฮะ ติ๊กออกนะฮะ ไม่ต้องเลือกนะฮะ และอันนี้ก็ให้เราติ๊กดูแล้วก็ติ๊กออกนะฮะ แค่นั้นเองครับ ให้กดโอเคนะฮะ แล้วมันจะให้ restart ด้วยนะฮะเพื่อนๆ แต่ผมทำไปแล้วนะฮะ ผมเลยไม่ restart นะฮะ เพื่อนๆก็กด restart แล้วก็โอเคเลยก็ได้ครับ อันนี้เป็นการเช็คว่า CPU ของเราทำงานหรือยังฮะ เช็คยังไงให้คลิกขวา ที่แท็บบาร์ของเรานะครับ เข้าไปที่ Task Manager กด yes แล้วเข้าไปที่ performance นะฮะ ของผมมันจะมีอยู่ 12 thread นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 ใครไม่ขึ้นก็กดตรงนี้นะฮะ คลิกขวา แล้วกดที่ change graph to นะฮะ มาที่ logical นะฮะ processor นะฮะ คลิกตรงนี้แล้วมันก็จะมีให้ดูว่าของเราขึ้นครบไหม ตรงนี้ของเราขึ้นครบไหม และใครที่ยังไม่เปิด VT นะฮะ VT หรือ Visual ซึ่งช่วยให้การเล่นเกมพวกแบบเกมที่จำลอง โดย Android หรือว่า BlueStacks อย่างเช่น BlueStacks Nox Player อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันต้องเปิดเป็น Enable นะฮะ ถ้าใครเป็น Disable อยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเปิดอีกทีนะฮะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องเปิดมาก ไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้ มันจะกระตุกมากเลย มันจะไม่ได้เลยแหละ ของผมจะ6 core 12 thread นะฮะ เห็นไหมขึ้นครบนะฮะ อันนี้ต้องไปปรับใน BIOS นะ ซึ่งมันอัดคลิปไม่ได้เดี๋ยว ผมจะมาสอนแยกอีกทีนะฮะ ถ้าใครเทงทำไม่เป็นเนาะ ไม่ก็ดูใน YouTube ก็ได้นะฮะ มีเยอะแยะเลยฮะที่สอน โอเค งั้นไปต่อเลยนะฮะ เราก็เช็คของเราเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วไปที่ขั้นตอนต่อไปฮะ NVIDIA ฮะ ผมจะสอนทีละขั้นเลยนะ ของผมจะใช้เป็นอันนี้นะฮะ เพราะว่าผมปรับเองนะ ถ้าใครแบบ พอปรับหมดทุกอย่างเนี่ยผมหมายถึงว่าถ้าปรับหมดทุกอย่างในนี้แล้วอะ ที่ผมบอกแล้วอะ มันเลือกอันนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าใครแบบยังไม่ไหวอยู่อะฮะ เลื่อนจากนี้มาเป็นนี่ครับ แล้วกด apply ไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ แต่ส่วนตัวผมจะเลือกนี้ไว้นะ เพราะผมใช้อย่างนี้ มาที่ 3D setting นะฮะ ฝั่งซ้ายนะฮะ อันนี้จะเลือกก็ได้ ไม่เลือกก็ได้ครับผม เพราะว่า มันจะเป็นการปรับภาพเฉยๆนะ ถ้าใครไหวก็ปรับนะฮะ ใครไม่ไหวก็แนะนำให้ off นะฮะ ส่วนตรงนี้ให้ปรับเป็น performance นะฮะ เพราะว่าเราจะต้องการประสิทธิภาพความลื่นนะฮะ มันคือความลื่นนะฮะ ไม่ใช่แบบว่า ทำให้ภาพสวยหรืออะไรฮะ ถ้าภาพสวยต้องอันนี้ครับ quality นะฮะ โอเคนะฮะ เลือก performance นะฮะ ให้ลื่น อันนี้เราจะใช้เป็น การ์ดจอนะฮะ รูปสีเขียวเห็นไหม โอเคนะ อันนี้ผมจะไม่ปรับนะครับ เพราะว่า ไม่น่าจะไหว มันให้ off ก็ดีแล้วฮะ ส่วนอันนี้ แกมมาผมจะ on ไว้นะฮะ เพราะว่ามันเป็น นี่ได้เป็นการ์ดจอนะฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นการ์ดจอนะฮะ โอเค อันนี้ off ไว้นะฮะ Background Max Frame Rate นะเข้าไปปรับในเกมเอานะฮะ GPU CUDA ให้เลือกการ์ดจอนะฮะ แล้วก็ อันนี้สำคัญมากเลยครับ สำหรับส่วนตัวผมอ่ะ ผมจะเลือก 4K นะฮะ หรือ มันจะเป็นเหมือนการย่อขนาดภาพทำให้ภาพของเราจอเราเป็น 4K ได้ ซึ่งถ้าใครไหวก็ทำเลยนะฮะ เลือกไปที่ 4 อันเดียวก็ได้นะ แต่ถ้าอันเลือกหมดนี้มันก็จะมีโผล่ขึ้นมาให้หมด เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่ามันไปอยู่ตรงไหน โอเค แล้วก็ อันนี้ผมแนะนำที่ 10% นะ เพราะว่าภาพมันจะไม่เบลอนะ นะฮะ ไปต่อเลยครับ อันนี้ถ้าใครไหวก็ปรับเป็น ultra ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของ ภาพมันจะแบบ ผมบอกไงเดียมันจะลื่นขึ้นนะฮะ ถ้าใครไม่ไหวก็ off ไว้นะฮะ ของผมไหวนะ อันนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะฮะ Max Frame Rate อันนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะฮะ ให้เป็น off OpenGL นะฮะ อันนี้ให้เป็นการ์ดจอของเรานะฮะ เลือกที่การ์ดจอของเรานะฮะ อันนี้เลือกเป็น Performance นะฮะ เนี่ย ตามนี้เลยนะฮะ อันนี้ผมแนะนำให้เลือกเป็น High นะ High Enable นะฮะ Shadow on ไว้นะครับ Texture Option Off นะฮะ Negative Robot Auto นะฮะ อันนี้เป็นการปรับพื้นผิวเนาะ ผมเอาให้แบบ High Performance ดีกว่า เพราะผมเน้นประสิทธิภาพความลื่นนะฮะ ผมไม่ค่อยเน้นภาพสวยมากเท่าไหร่ ภาพมันก็สวยอยู่แล้วนะ ใช่ เพราะว่าเราปรับสุดนะฮะ เน้นความลื่นดีกว่า แล้วก็ อันนี้ให้เปิด on ไว้นะฮะ อันนี้ thread ของเราอะแบบ core thread แบบเขาเรียกว่า thread อะไรอะ12 thread อะของผมฮะ6 core 12 thread ใช่ครับ ให้มัน auto เลย ส่วนนี้ปิดไว้นะฮะ Triple VSync off โอเค แล้วกด apply ไปเลยนะฮะ
The night lay waste to all we given.
นี่ฮะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะไปปรับกับเกมแล้วนะฮะ คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะครับผมจะบอกแบบทีละขั้นตอนเลยนะ ละเอียดละเอียดเลยนะ สำหรับใครที่แบบยังไม่ลื่น ผมไม่ได้หมายถึงแค่คอมลื่นนะฮะ หมายถึงคอมระดับต่ำจนถึงกลางจนถึงสูงนะฮะ คอมสูงเนี่ยผมไม่ค่อยอยากบอกหรอกเพราะว่าเขาปรับไหวอยู่แล้วไงเขาแรงอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ ให้เรากด add นะฮะ เลือกไปที่ BlueStack อันนี้ก็ปรับตามใจชอบเลยฮะ Image ส่วนตัวผมจะปรับ นี่ฮะ ให้มันชัดๆ อันนี้ผมแนะนำคอมไม่แรง ให้ตั้งเป็น นี่ครับแอปพลิเคชันเนี่ย ส่วนตัวผมจะปรับไว้ 16 นะฮะ อันนี้ให้ off ไว้ อันนี้ on นะฮะ แกมมา อันนี้แนะนำให้ เป็นของเนี่ย NVIDIA นะฮะ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆไหวไหม ถ้าใครไหวก็ overwrite ไปเลยฮะ คูณ 8 เลยฮะ อันเนี้ยถ้าใครแบบไม่ได้ปรับอันเนี้ย ก็ไม่ต้องปรับอันนี้นะฮะ เอาอันนี้เลย โอเคครับผม ถ้าใครปรับเป็น overwrite ก็ให้เลือกคูณ 8 ไหวก็เอาเลยครับ ไม่ไหวก็ ถ้ารู้สึกกระตุกค่อยๆลดลงมาลดลงมาเอานะฮะ โอเคครับ อันนี้ผมจะปรับไว้ที่ 200 นะ อันนี้ผมไม่แนะนำเพื่อนๆปรับนะฮะ ถ้าใครไหวก็ปรับเลยครับ อันนี้เหมือนเดิมฮะ Ultra ครับ เพราะว่าเกมแนว FPS มันต้องเล่นนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมปรับไว้ที่ 1000 FPS ผมแนะนำให้คอมไม่แรงก็ไม่ต้องปรับก็ได้ครับ off ไว้ ส่วน OpenGL ตัวนี้ เหมือนเดิมฮะ เป็นการ์ดจอเรา อันนี้ Prefer Maximum Performance เหมือนเดิมฮะ อันนี้ก็ High Enable Shadow ผมจะ on ไว้นะ แต่ว่ามันจะเป็น on แบบ user จะ on นี้นะ แล้วก็ อันนี้ off ไว้นะฮะ อันนี้ Arrow Negative Robot น่าจะเป็นพวกการปรับพื้นผิวทั้งหมดเลย นี่ ทำไมผมเลือก Arrow ใช่ไหม เพราะว่ามันมีสีเขียวๆอยู่ข้างครับ คือ NVIDIA จัดการ โอเคครับ แค่นั้นเองครับ แล้วก็ อันเนี้ยแนะนำให้ปรับเป็น High Performance นะฮะ มันจะช่วยให้ลื่นนะฮะ ประสิทธิภาพ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ on Auto เห็นไหมครับ มันจะมีเขียวๆข้าง คือมันเป็นทริคง่ายๆครับ ให้มันเข้ากัน นี่ผมจะ off ไว้นะฮะ VSync ก็ off ไว้ โอเค apply เลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะนานเลยนะฮะ ก็ผมก็จะมาบอกขั้นตอน มันเป็นเหมือน ความชอบส่วนตัวของผมนะ ที่แบบจะมาแนะนำว่าแบบนี้ของผมมันลื่นนะ ใครลองทำตามดูนะฮะ อันนี้ให้เราเลือกเป็นการ์ดจอ ตอนนี้มาที่นี่แหละครับ จำได้ไหมที่ผมบอกว่า ถ้าใครจะปรับเป็น 4K นี่ฮะ DSR นะฮะ ซึ่งผมเลือกมาหมดเลยนะฮะ แต่ผมจะไปที่ผมเลือกใช้คือ นี่ครับ Super นะฮะ Resolution นะฮะ ผมเลือกใช้ 380 3840 คูณ 2160 HD นะฮะ จริงๆผมจะเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ Refresh Rate ผมจะเยอะด้วย เพียงแต่ว่าผมต้องการภาพที่มันเป็น 1080p ครับ ภาพชัด Refresh Rate ผมว่าห่างกันไม่เท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกอันนี้ครับ ส่วนตรงนี้ให้เลือกเป็นการ์ดจอนะฮะ อันนี้ก็ปรับตามได้เลยฮะ เพราะว่าผมปรับตามของฝรั่งนะฮะ ที่เขาแนะนำมา โอเคนะฮะ อันนี้ผมจะเลือกอันนี้ก็ได้นะ Refresh Rate สำคัญยังไง สำคัญตรงที่ว่า ภาพมันจะ smooth ขึ้นครับ เพื่อนๆคนไหนถ้าปรับเป็น 60 อยู่อะ ต้องเปลี่ยนนะฮะ ถ้าใครไม่ใช้ 4K ก็ให้มันเลือกตรงนี้นะฮะ ที่เป็น PC แล้วมันจะมีเนี่ย สุดของเราได้แค่นี้ครับ ที่ผมปรับไว้ผมจะเลือกเป็น 4K นะฮะ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมเนาะ โอเค อันนี้ก็เลือก NVIDIA นะฮะ Full เดี๋ยวตามนี้เลยครับผม ต่อไปนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เพื่อนๆปรับตามจะชอบเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แต่ต้องเลือกตรงนี้นะ <laughs> ไม่งั้นภาพมันจะกลับนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร นี่ฮะ มาถึงนี่แล้ว Adjust นะฮะ ดูก่อน อ๋อ นี้ไม่มีอะไรนะฮะ มาถึง Adjust นะฮะ Desktop Size นะฮะ มีอยู่2อันที่ผมแนะนำนะ ให้ไปที่ Size ก่อน อันนี้ไม่มีอะไรปรับ โอเค ให้เลือก Full Screen หรือว่า No Scaling นะฮะ แต่ผมเลือกตามฝรั่งไง ที่เขาบอกมา ผมก็ปรับตามเขาเนาะ ผมก็เลยเลือก No Scaling นะฮะ เสร็จแล้วก็ Apply นะฮะ เหมือนเดิม Set up ให้เราคลิกตรงนี้2ครั้งนะฮะ กด Apply นะ เหมือนเราเลือก ผมก็ทำตามฝรั่งอีกทีนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ คนพวกแบบเกี่ยวกับวิดีโอพวกอะไรใช้ NVIDIA พอทุกคนปรับเสร็จแล้วใช่ไหม ให้มาเลือกตรงนี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากให้มันลื่นกว่าเดิมนะ แล้วก็กด Apply ไป ส่วนตัวผมจะเลือกอันนี้แล้วกันเนาะ เพราะผมชอบแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็ปรับ NVIDIA เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม โอเคนะฮะ มันก็จะลื่น สำหรับใครที่ปรับแล้วได้ผลก็ บอกต่อกันได้นะครับผม ทีนี้ก็เหลือวิธีสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับใครที่เล่น Discord เล่นอะไรที่แบบว่า มันกิน CPU ฮะให้คลิกขวา แล้วก็เลือก Task Manager นะฮะ ใครที่ชอบเปิด Discord ตอนเล่นเกมเหมือนผมเนี่ย ก็ให้ไปที่ นี่ฮะ Detail นะฮะ หาโปรแกรม Discord เลือกนี่ครับ Set Point เลือก Low ไปเลยฮะ ให้หมดเลย ให้หมดเลยนะฮะ ทุกอันนะฮะ คลิกขวาแล้วก็เลือก Low เนี่ยให้หมดเลยฮะ เลือกให้เป็น Low นะฮะ ของ Discord เสร็จแล้วก็ หาดู HD Player นะฮะ ถ้าใครไม่เห็น ก็มาตรงนี้นะฮะ คลิกขวา คลิกซ้ายที่ Go to Rail แล้วก็กด คลิกขวา เลือก High นะฮะ เท่านี้ ก็จะเต็มที่นะฮะ ส่วนเรื่อง VT เนี่ยจำเป็นต้องเปิดนะฮะ เพราะว่า มันจำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าใครไม่เปิดอ่ะมันจะไม่ลื่นนะฮะ Visual อย่างที่ผมบอกแล้วฮะ มันสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะ โปรแกรมพวก BlueStacks นี่ฮะ ต้อง enable นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะครับ เพราะว่ามันต้องเข้าไปใน BIOS นะฮะ ไม่ก็เพื่อนๆก็พิมพ์ว่าเปิด VT ใน YouTube ก็ได้นะฮะ มันก็จะมีคนสอนเปิด VT นะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะ ผมก็สอนแบบละเอียดเลยเนาะ แบบบอกทริคที่ผมแบบใช้แล้วรู้สึกลื่นที่สุดนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย ขอกำลังใจด้วยนะฮะ สวัสดีครับ